สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องหนูเชียงตุงนะคะ ตอนนี้นะคะ น้องหนูก็อาจจะไปช่วยน้องบัวฟองนะคะเอ่อ ทำเอ่อทำซุ้มแต่งงานเนาะ แล้วก็มาช่วยเอ่อที่ช่วยได้นะคะ ก็ตอนนี้นะคะ น้องหนูก็จะพาไปดูบรรยากาศในงานแต่งเชียงตุงนะคะ โอเคค่ะ ตามน้องหนูมาเลยนะคะ
ไม่ว่างเลยมือ
วันนี้กี่งานเจ๊
ต้องรีบ ใช่เยอะมาก
กี่งาน
ห้างาน
ห้างาน
ใช่อันนี้งานแต่งน้องโบฟอง
น้องบัวฟอง <laughs> น้องบัวฟองเชียงตุง
ใช่น้องโบฟองเชียงตุง
ใช่
มาจัดให้ฟรีๆเลย
วันนี้จะทำอลังการ ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งเข้ามาได้เลยนะคะทุกคน
<laughs> ใช่ค่ะ
ทำแบบไหนก็ได้
ใช่ทำแบบดูก็ได้ทำแบบว่าเป็นแบบว่าจากงานแต่งเยอะๆอะไรก็ได้เนาะอืม
นอนเนี่ยจัดตีประตูเข้ามาเลย
ใช่เดี๋ยวรอดูนะคะว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไงเนาะ
สนใจก็สามารถสั่งได้จ้า
ลองๆนะ
อันนี้ก็กำลังใส่ลูกโป่งอยู่นะคะ แสงลูกโป่งสวยๆ คือตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะ
หนึ่งพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะไปใส่ชุดเจ้าสาวแล้วก็มาแต่งอีกครั้งหนึ่ง
<laughs> เออไล่เลยไล่เลย
ได้ไหม
ไล่ไล่
เพราะว่าพี่เขยเนี่ยใส่ชุดก็โอ้
<laughs>
เหมือนเหมือนคนแก่เลย ได้ไหม
แต่งอีกรอบนึงเนี่ยแถมของขวัญอะของขวัญนะน้องหยกไง
เดี๋ยว เออ ใช่
นี่สวยมากเจ๊
เดี๋ยวมอไซค์ รถมอไซค์มาทางนี้เนาะ มันเดิน
ก็มาแต่งรถอีก <laughs> ใช่วันนี้ทั้งวันเลยนะคะทุกคน
วันนี้ยุ่งทั้งวันเลย
โอ้สุดยอดเลย
แต่งรถนะคะใครสนใจก็บอกมาได้นะ
ใช่ ใครสนใจก็สามารถ ให้ไปแตกไล่ จองเข้ามาไล่เลยจ้า สวยแล้วสวยแล้ว อันนี้ยังยังไม่เสร็จนะเนี่ยสวยขนาดนี้
<laughs> เอาไอ้นั่นมาหน่อย เอา
มืดพอดี
<laughs> มืดพอดี
ใช่
ลูกก็ไม่ได้ให้กินข้าวเลยมากินข้าวนะ
ตอนนี้นะคะก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่งนะคะ น้องหนุ่มก็จะไปงาน น้องบัวฟองนะคะ โอเคค่ะ ก็ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปนะคะทุกคน สวยมากเลยนะคะทุกคน โอ้คนเริ่มมาแล้ว สวยมากเลย นี่สวยมาก อันนี้ก็แกงหมักพักนะคะทุกคน
ตัวสวยเป็นในกินรถตังอ่ะอืม อืมนำได้เลย มาเลยมาเลย
อันนี้แกง
มาต้องพา
แกงใช่ไหม
มา ต้องพามา
ผักจอ
มาไง
เลือดซา
เนื้อสักใหญ่นี่นะ
อันนี้ ผัก ออเนื้อเนื้อซอยกับไข่อะโพโลพี่เคยที่ไปซ่า
โอเคปะ
เขาเก็บอ๋อเขาเก็บปลาอ๋อ
ที่นี่เลยน้องหยกอ่ะยังมากการนี่เนี่ย
น้องเดี๋ยวก็กินข้าว น้อง <laughs> เดี๋ยวกินแกงว่ากา
นี่นี่นี่แกว่าหวานอ่ะ อืม
พี่พี่ก็มีตื่นมากี่โมงอะมาแต่งซุ้มอีกอะ
สี่ห้า
ตีห้าโอ้โห ตื่นตีห้าเลย
ไม่ได้มาแต่งห้องตรงนั้นมีเวนทีแล้วก็ไอ้นั่นนี่
อ๋อแต่งที่วิธีอ๋อ
ใช่เลยเลยอีกสองงานยังไม่ได้แต่งเลย
ต้องทำโต๊ะอีกใช่ทำโต๊ะอีกสองโต๊ะใช่ไหม
ได้
อ่าโอเค แขกเต็มบ้าน <laughs> แต่ว่ายังไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลย
ในใจอยากจะเอาพวกพวกมันมาจัดตรงนี้อีกอ่ะ
อันไหนอะ
เพื่อโปรโมทอ่ะ ของพ
<laughs> <laughs> ทั้งวัน
ในทั้งวัน
ทำอีกทั้งวัน
โอ้กำเน่กำมันไงนะเหรอ
นี่นะคะ น้องโพฟอง
อันนั้นพี่หอมอยู่นะ
อยู่
มันไม่เข้าเลย แต่งหน้าแต่งตาก็ได้ เก็บไม่ทำเสียได้เนี่ยแล้วอ่ะ มันทำพักซ้อมเขามอน้ำมัน
คนก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้ วันนี้ก็เป็นวันรับแขก วันรับแขกเอ่อ วันที่ห้านะคะทุกคน สวยมากเลยเจ๊วันนี้ <laughs> สวยมากเลยอีกวันหนึ่ง ตอนทำงานกับตอนที่ <laughs> มางาน
กันเนาะ
ใช่
คนเมื่อวานนี้โหเละเทะหมดเลย
ใช่ ลืมใส่ซื่อ
เลยเนาะ
<laughs> อันนี้สีสีใช่ไหมเนี่ยผู้ชายสีเนาะเจ้าบ่าวสี นี่วัววัวฟอง เจ้าสาวกำลังไปทำสวยอยู่ยังไม่มานะคะ
ทำสวยอยู่เหมือนวันนั้นน่ะพี่เนาะอยากจะวายแล้วพี่ก็จะจะทำ
ใช่ ใช่ พี่พี่พี่เป็นเจ้าสาวแทนก่อน
เจ้าสาวแทนได้ไหมเพราะว่างานพี่ไม่ได้จัดอลังการขนาดนี้นะ
ใช่ใช่
<laughs> แต่อยากอยากจะจัดอีกรอบนึง
ตอนนี้เราก็มา พอประตูเงินประตูทองเจ้าสาวอยู่นะคะทุกคน เมื่อวานนะคะ น้องหนุ่มก็ไปงานแต่งสองที่นะคะ น้องหนุ่มก็ไล่ถ่ายบรรยากาศในงานให้พี่พี่พี่ เอฟ ซี ได้ชมกันนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ อีกงานหนึ่งนะคะก็เป็นงาน <laughs> แต่งน้องบัวฟองนะคะ <laughs> น้องบัวฟองน้องสาวพี่ใหม่เชียงตุงค่ะ ขอให้ มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งเนาะเป็นเพื่อนในหมู่บ้านนะคะ ที่แต่งงานวันเดียวกันเนาะเพราะว่าเออเชียงตุงนี้ทำไมแต่งงานวันเดียวกันเยอะมากเลย เพราะว่าวันดีนะคะ วันดีนี้จะมาเอ่อตรงกันหมดเลยนะคะ ทุกคนก็ก่อนจะแต่งงานเนี่ยต้องต้องรู้วันลีก่อนนะคะ ทุกคน <laughs> รู้รู้วันดีเนาะว่าเออวันนี้โอเค ก็แต่งวันนั้นเลยนะคะ วันดีก็เป็นวันดีเอ่อวันเดียวกันหมดเลยนะคะ น้องหนุ่มก็ไล่ถ่ายบรรยากาศในงานมาให้พี่ เอฟ ซี ได้ชมนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ได้ถ่ายเอ่อวอฟองน้องวอฟองเชียงตุงร้องเพลงนะคะ นักร้องดังในเชียงตุงนะคะมาให้พี่ เอฟ ซี นะคะได้ชมกันนะคะ เสียงหวานหวานวนวนๆเสียงเอ่อเสียงเพราะๆนะคะ มาให้พี่ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้จะขอตัวลาไปแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งสั่นให้น้องหนุ่มเชียงตุงเลยค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ